ค่ะ พี่น้องพ้อกันอีกแล้วค่ะอยู่ทงนาคือเก่าล่ะค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ก็ลมเย็นคือเก่าล่ะค่ะอยู่ทงนาค่ะ สวัสดีค่ะเจี๊ยบสาวบ้านนา channel พี่น้องคะมื้อนี้ก็ได้เมนูเนาะค่ะ แกงเห็ดขมพี่น้อง เห็ดยูคาลิปตัสนะคะนะ เกิดอยู่ต้นคาลิปตัสเนาะค่ะ มันจะออกขมจักหน่อยเนาะค่ะเอาไปนึ่งใส่ใบมะขามหรือว่าใบมะกอกเนาะค่ะมาแกงเนาะค่ะ แซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แกงเห็ดขม นั่นนะคะ พี่น้องเคยกินบ่ค่ะ นั่นล่ะค่ะ คือเห็ดเห็ดเผิ่งขมเนาะค่ะเนาะ เกิดอยู่ต้นคาลิตัสเนาะค่ะเนาะ หากินยากมื้อนี้ก็ได้ พี่น้อง มื้อนี้ได้ส้มไข่ปลามาเนาะค่ะเนาะ ซื้อมาจากตลาดค่ะ เขาเฮ็ดดีดีพี่น้องส้มไข่ปลา แต่ส้มได้กินไหมพี่น้อง แต่แซ่บอยู่ค่ะ ค่ะ หมักพริก ค่ะมาเด้อค่ะกินข้าวนำกัน น้องลูกโดด นี่ก็เห็ดเผิ่งขม ก้อยก็แซ่บค่ะ อืม เอาไปต้มน้ำมันเดือดเดือดถิ่มใจเนาะค่ะ ต้มน้ำขมออก เอามาแกงค่อยบ่ขม เอาไปกินน้ำต้องกินของหวานก่อนนะคะ ขมปาก อันนี้ส้มไข่ปลา ส้มได้ดีจ้ะ ดอกน้อยดอกใหญ่ เอาไว้ นี่ทงยานี่ก็หลายๆพี่น้อง อ๋อ อืม ยำกุบกับกุบกับพี่พี่น้อง เพิ่นกินข้าวเพิ่นยุงกัด ยุงก็หลายๆจ้ะ ค่ะ ส้มไข่ปลา ใส่บัวก็กรอบกรอบ ถ้าแซ่บค่ะ แกงใส่ใบมะขาม ค่ะพี่น้องคะ ส้มไข่ปลา ส้มดีดี อืม มื้อนี้ก็เป็นลมๆอยู่ค่ะ ลมบ่แรงปานใด แต่ว่าก็ยุงหลายๆพี่น้องเด้อโฮง ค่ะ เอาล่ะค่ะ อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็มีโน้นเนาะค่ะ แกงเห็ดผึ้งขมเนาะค่ะ เห็ดคาริตัสเนาะค่ะ แล้วก็ส้มไข่ปลาพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็แซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ กินสดร้อนๆ กินน้ำก็บ่ทันได้ได้มันสิขมปาก เนาะค่ะเนาะ ค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจี๊ยบสาวบ้านนาขอบคุณนะคะที่มารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ